เธอคนสวยทำงานตึกสูง กับหนุ่มลูกทุ่งห่างฉันเหลือเกินแอบรักคนดีมาตั้งนานเนิ่นหวั่นใจเหลือเกินยามเธอมองมา
ฝีมือยาก ราคาสูง กว่าคนจะไม่สู้ราคาครับ การปล่อยต่ำ
กลัวไม่เห็นความดี เพราะมีความจน
ๆเราก็เหนื่อยเป็นหลายชั่วโมงกว่าจะได้แต่ละอัน
มาคอยบังหน้า จึงตั้งเส้นชัยในหัวใจว่า
แต่ในอะคริลิกไม่ใช่ตัดง่ายๆนะครับ
จะสร้างตัวมาเพื่อยืนข้างเธอ ขอจองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได
กะว่าจะทำสองอย่างวันนี้
้ ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ให้เธอ
มีท่อพัสลอนสีขาวคล้ายๆอะคริลิก
ในชาตินี้เกิดมาทั้งทีก็ได้รักเธอ
จะทำเป็นออมสิน
จะก้าวสู่วันมีกันเสมอ วันที่ใจเธอมอบหวัง ให้